สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐนะครับ ได้ออกมาตอบโต้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซีย จากกรณีที่ออกมาประกาศว่ารัสเซียนั้นได้มีการทดสอบขีปนาวุธนิวเคลียร์ใหม่นะครับ นั่นก็คือ บูเรเวสนิกนะครับ ซึ่งเป็นขีปนาวุธที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์ ในขณะเดียวกันนั้นทางด้านฝั่งของ ผู้นำรัสเซียนั้นได้พบปะหารือกับทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเกาหลีเหนือที่กรุงมอสโกนะครับ รายละเอียดทั้งหมดเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังแต่เข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องTHaUpdateกันก่อนนะครับ ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐนั้นกล่าวตอบโต้กรณีที่รัสเซียประกาศความสำเร็จในการทดสอบขีปนาวุธร่อนพลังงานนิวเคลียร์รุ่นบูเรสบูเรเวสนิกนะครับ โดยระบุว่าสหรัฐและรัสเซียนั้นไม่ได้เล่นเกมกับการป้องปรามทางนิวเคลียร์ เมื่อถูกนักข่าวถามบนเครื่องบิน Air Force One เขาบอกว่ารายงานของรัสเซียนั้นเป็นการสั่นกระดิ่งสงครามหรือไม่ ทรัมป์บอกว่าพวกเขาไม่ได้เล่นเกมกับเรา และเราก็ไม่ได้เล่นกับเกมกับพวกเขาเช่นกัน เราก็ทดสอบขีปนาวุธตลอดเวลาเช่นเดียวกัน ในขณะที่กระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้ประกาศนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาว่า ขีปนาวุธร่อนพลังงานนิวเคลียร์บูเรเวสนิก ซึ่งมีความสามารถในการเข้าถึงพิสัยการยิงที่แทบจะไร้ขีดจำกัด ได้เสร็จสิ้นการทดสอบการบินที่สำคัญเป็นที่เรียบร้อย รายงานดังกล่าวถูกนำเสนอต่อประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซีย โดยวาเลรีเกราซิมอฟ ซึ่งเป็นเสนาธิการทหารสูงสุดในระหว่างการประชุมกับเจ้าหน้าที่ระดับสูง ทรัมป์วิพากษ์วิจารณ์ ถึงการตัดสินใจของตนเองในการเคลื่อนย้ายเรือดำน้ำนิวเคลียร์ของสหรัฐสองลำเข้าใกล้ผืนน้ำของรัสเซีย โดยแสดงความเห็นว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทาง แปดพัน ไมล์ ซึ่งเป็นระยะทางที่ขีปนาวุธของรัสเซียถูกรายงานว่าบินได้ระหว่างการทดสอบ เขายังกล่าวเสริมด้วยว่ามันไม่เหมาะสมสงครามที่ควรจะจบลงในหนึ่งสัปดาห์กำลังจะเข้าสู่ปีที่สี่แล้ว นั่นคือสิ่งที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินควรทำแทนที่จะมีการทดสอบขีปนาวุธ สำหรับระบบขีปนาวุธบูเรเวสนิกซึ่งขับเคลื่อนด้วยเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็กถูกออกแบบมาให้อยู่ในอากาศได้เป็นระยะเวลานาน และอาจจะนานได้เป็นเดือน และสามารถโจมตีจากทิศทางที่คาดเดาได้ยากนะครับ รัสเซียระบุว่าอาวุธชนิดนี้จะเสริมศักยภาพในการป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซียเมื่อเข้าประจำการ ตามรายงานของเกราซิมอฟ การทดสอบครั้งล่าสุดรวมถึงการซ้อมรบทางอากาศที่มีเป้าหมายเพื่อทดสอบความสามารถของขีปนาวุธในการหลบหลีกการสกัดกั้น และเป็นที่เข้าใจกันว่าขีปนาวุธที่มีขนาดเล็กกว่าและมีราคาถูกกว่าขีปนาวุธข้ามทวีปทั่วไปซึ่งส่งหัวรบโดยผ่านการยิงแบบ ต่ำกว่าวงโคจรอย่างมีนัยสำคัญ ในขณะเดียวกันนั้นครับยังมีการรายงานข่าวว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซีย ได้ให้การต้อนรับชเวซอนฮุยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเกาหลีเหนืออย่างอบอุ่นที่ทำเนียบเครมลินเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาโดยมีเซอร์เกย์ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียนั้นร่วมอยู่ด้วยนะครับในโอกาสนี้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็บอกว่าความสัมพันธ์ระหว่าง สองประเทศนั้นพัฒนากันอย่างต่อเนื่องก้าวหน้าไปตามแบบแผนและฝากความปรารถนาดีไปยังคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือด้านชเวซอนฮุยนั้นได้ส่งความปรารถนาดีจากคิมจองอึนสู่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเช่นเดียวกัน นับเป็นการแลกเปลี่ยนระดับสูงครั้งล่าสุดระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือสองประเทศที่อยู่ภายใต้มาตรการการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกแต่กระชับความสัมพันธ์อย่างแนบแน่นในช่วงสามปีที่ผ่านมาจนถึงการลงนามสนธิสัญญาความเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยต่างให้คำมั่นว่าจะให้การสนับสนุนทางทหารซึ่งกันและกันหากว่าถูกรุกรานนับจากนั้นเกาหลีเหนือส่งทหารราว หนึ่งหมื่น คนไปช่วยรัสเซียทำสงครามกับยูเครนขณะที่รัสเซียมอบการช่วยเหลือทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีทางทหารเป็นการตอบแทน สำนักข่าวกรองของเกาหลีใต้ประเมินว่าทหารเกาหลีเหนือเสียชีวิตในสงครามราว สองพัน คนในขณะที่ปูตินนั้นเพิ่งพบปะสนทนากับทางด้านคิมจองอึนหลังร่วมพิธีสวนสนามใหญ่ในกรุงปักกิ่งเมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา และก็ได้กล่าวชื่นชมทหารเกาหลีเหนือที่ต่อสู้อย่างกล้าหาญในสงครามยูเครนและจะไม่มีวันลืมความเสียสละของทหารและครอบครัวของพวกเขาปูตินบอกว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของเกาหลีเหนือในการพบกันล่าสุด ว่าเขากับคิมจองอึนพูดคุยกันในรายละเอียดที่กรุงปักกิ่งถึงความสัมพันธ์การพัฒนาในอนาคตซึ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปตามแบบแผน ก่อนพบกับผู้นำรัสเซียรัฐมนตรีต่างประเทศของเกาหลีเหนือพบหารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียเธอกล่าวชื่นชมความสัมพันธ์ระหว่างกันว่าเป็นความใสสะอาดทางจิตวิญญาณและเห็นพ้องต้องกันว่าความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นบนคาบสมุทรเกาหลีและในเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือล้วนมาจากพฤติกรรมก้าวร้าวของสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรนะครับ ในขณะเดียวกันนั้นก็มีความเคลื่อนไหวของทางด้านโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้มีการพูดถึงคิมจองอึนเช่นเดียวกัน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นบอกว่าต้องการพบกับคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือหากว่าต้องการหากผู้นำต้องการเช่นนั้นเนี่ยครับก็เขาอาจจะขยายกำหนดเวลาการเยือนเอเชีย โดนัลด์ทรัมป์กล่าวในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมว่าเขาต้องการพบกับคิมจองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือหากว่าผู้นำเกาหลีเหนือต้องการและไม่ได้ปฏิเสธความเป็นไปได้ที่จะขยายกำหนดการเดินทางเยือนเอเชียที่กำลังเดินเนินอยู่ในขณะนี้ทรัมป์กล่าวกับผู้สื่อข่าวบนเครื่องบิน Air Force One ระหว่างการเดินทางจากมาเลเซียไปญี่ปุ่นว่าผมไม่ได้กำหนดอะไรเอาไว้แต่ผมยินดีอย่างยิ่งที่จะพบกับเขาหากเขาต้องการพบผมมีความสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมกับคิมจองอึนและผมก็กำลังจะไปเกาหลีใต้ นอกจากนี้โดนัลด์ทรัมป์ยังไม่ปฏิเสธความเป็นไปได้ที่จะขยายเวลาเยือนเอเชียหลังถูกถามเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะบอกว่าผมจะอยู่ที่เกาหลีใต้เพราะฉะนั้นผมสามารถไปพบกับเขาได้เลย สำนักข่าวเกียวโดรายงานว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นพบกับคิมจองอึนมาแล้วถึงสามครั้งระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในช่วงที่โดนัลด์ทรัมป์ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยแรก ซึ่งเจอกันที่สิงคโปร์เวียดนามและที่หมู่บ้านปันมุนจอมซึ่งตั้งอยู่ในเขตปลอดทหารระหว่างสองเกาหลีทรัมป์นั้นเคยกล่าวหลายครั้งนะครับว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคิมจองอึนและเคยแสดงความปรารถนาหลายครั้งที่จะรื้อฟื้นความสัมพันธ์ทางการทูตกับเกาหลีเหนือแม้ว่าการเจรจาเรื่องนิวเคลียร์ระหว่างสองฝ่ายนั้นจะประสบความล้มเหลวก็ตามก็คงจะต้องรอดูความเคลื่อนไหวของทางด้านฝั่งเกาหลีเหนือนะครับว่าคิมจองอึนนั้นต้องการที่จะพบกับโดนัลด์ทรัมป์หรือไม่เพราะก่อนหน้านี้ ทางด้านฝั่งของคิมจองอึนนั้นก็บอกว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนั้นอยู่สหรัฐอเมริกานั้นกำลังร่วมมือกับเกาหลีใต้ในการที่จะ จัดการกับทางด้านเกาหลีเหนือและเกาหลีเหนือนั้นก็เพิ่งประกาศนะครับว่าประเทศของเขานั้นเป็นรัฐนิวเคลียร์แล้วก็ประกาศเรื่องของนิวเคลียร์นั้นอยู่ใน รัฐธรรมนูญนะครับดังนั้นการที่สหรัฐอเมริกาพยายามที่จะบีบคั้นให้เกาหลีเหนือยุติการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์นั้นเกาหลีเหนือบอกว่าพวกเขาไม่เห็นด้วยและพวกเขาจะไม่ทำแบบนั้นเนื่องจากว่ามันถูกบรรจุเอาไว้ในรัฐธรรมนูญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็เป็นหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate เอาไว้ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารตั้งแต่สถานการณ์ความขัดแย้งสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศเรื่องราวข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจนะครับรวมถึงเรื่องของความรู้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีต่างๆเรามีมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันทุกๆวันในขณะเดียวกันนั้นคุณผู้ชมยังสามารถสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนเป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์นะครับเลขที่บัญชีก็หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันครับ